ลีลาของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์สุดจะเร้าใจอ่านใจยาก และในที่สุดนั้นก็ถือว่าแต้มต่อในการเจรจายังอยู่ในมือเขาอย่างเต็มหมัดเลยนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda EN1 ยนตรกรรมพรีเมียม SUV พลังงานไฟฟ้า 100%คุ้มพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
ลีลาของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์สุดจะเร้าใจอ่านใจยาก และในที่สุดนั้นก็ถือว่าแต้มต่อในการเจรจายังอยู่ในมือเขาอย่างเต็มหมัดเลยนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านไปนะฮะทำให้โลกนั้นต้องตะลึงกันนิดหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเย็นๆที่เรากำลังจะกลับบ้านกันนะตามเวลาในประเทศไทย แต่ว่าโดนัลด์ ทรัมป์ก็ตื่นขึ้นมา 7:30 นแล้วก็โพสต์ในโซเชียลมีเดียเลยนะครับว่า เคยคุยกับทิมคุกและทิมคุกนี่คือประธานเจ้าที่บริหารของ Apple เจ้าของคนผลิต iPhone เคยคุยกับทิมคุกว่าอ้าวคุณจะไปสร้างโรงงานที่รัฐไหนในอินเดียไม่ว่ากันไปเลยนะครับแต่โทรศัพท์ iPhone ที่ขายในประเทศอเมริกาต้องผลิตหรือตั้งโรงงานผลิตในอเมริกาเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ไม่ใช่อย่างที่เขาพูดเอาไว้เนี่ยนะฮะ เขาจะเก็บภาษี iPhone 25% ส่วนใครจะเป็นคนจ่ายนั่นเป็นเรื่องของทิมคุกไปว่ากันเอาเองนี่เรื่องแรกที่เขาโพสต์ออกมาทีนี้หลังจากนั้นประมาณแค่ชั่วโมงเดียวทรัมป์ก็โพสต์ต่อนะครับว่านี่ กลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยเป็นประเทศที่ดีลเจรจาเรื่องของการค้าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ยากมากทรัมป์บอกอย่างนี้เลยนะครับว่าไอ้การตั้ง 27 ประเทศที่เป็นกลุ่มสหภาพยุโรปขึ้นมาเนี่ยนะมันเป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำพูดนะฮะวัตถุประสงค์คือต้องการต่อต้านการค้ากับสหรัฐอเมริกาโอ้โหใช้คำนี้เลยนะครับกว่า 20 กว่าปีที่ตั้งสหภาพยุโรปขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็ใช้เงินยูโรอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อต่อต้านการค้าอเมริกาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะใช้เรื่องของนโยบายการเงินในการครอบงำอัตราแลกเปลี่ยนเงินยูโรตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมีพวกสารพัดสารเพเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการกีดกันทางการค้าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบภาษีหรือจะเป็นรูปแบบที่ไม่ใช่ภาษีก็แล้วแต่เรียกว่า NTB Non-Tariff Barrier เนี่ยนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยครับเป็นโจทย์ที่สหภาพยุโรปตั้งขึ้นมาเพื่อจะต่อต้านอเมริกาแล้วสุดท้ายทำไล่ซะยาวเลยนะแล้วมาจบตรงไหนรู้ไหมฮะเพราะฉะนั้นทรัมป์ใช้คำว่า recommend จริงๆนี่คือ nice นะเป็นภาษาที่สุภาพมากเลยนะแต่จริงๆก็หมายความว่าไงฮะ รัฐบาลอเมริกาจะเก็บภาษีสหภาพยุโรปเนี่ย 50% ให้มีผล 1 มิถุนายนโอ้โห แค่นี้แหละครับแค่ 2 ข้อความในการโพสต์บนสื่อโซเชียลมีเดียของโดนัลด์ ทรัมป์เมื่อวันศุกร์เนี่ยนะฮะทำให้หุ้นของอเมริกาตกต่ำอย่างระเนระนาดทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐถูกเทขายลงไปอย่างหนักและนั่นก็คือทำไมทองคำเมื่อวันศุกร์ที่อเมริกาถึงได้ดีดตั้ง70 ดอลลาร์สำหรับ Gold Future ดีขึ้นมาตั้ง50 กว่าดอลลาร์สำหรับ Gold Spot นะฮะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นก็แสดงว่า เห็นไหมครับ เป้าหมายในการเจรจาภาษีของโดนัลด์ ทรัมป์กับคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมีอยู่จีนกับสหภาพยุโรปและดูสหภาพยุโรปนี่ถูกบี้ถูกดันสุดซอยมาหลายครั้งแล้วนะฮะและการส่งสัญญาณแบบนี้ที่เร้าใจขึ้นมามากแม้แต่ผู้ผลิตในอเมริกาอย่าง Apple ก็จะโดนเก็บ 25% เนี่ยก็เป็นการยืนยันเลยนะครับว่านโยบายนี้อยู่ยาวฮะ อยู่นานด้วยครับ นะครับ และแถมมีความผันผวนความปั่นป่วนสูงด้วยนะครับนะฮะไม่ได้ลดลาวาศอกกันเลยเท่าที่ดูเนี่ยนะฮะดังนั้นก็เลยทำให้ทุกคนก็มองว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยความไม่แน่นอนของนโยบายโดนัลด์ ทรัมป์ด้านภาษีจะสูงต่อไปไหมคำตอบคือชัดเจนฮะถ้าเป็นลีลาแบบนี้แล้วไม่ต้องห่วงกันเลยนะฮะถึงได้บอกว่าเรื่องของความไม่ชัดเจนในเรื่องของนโยบายภาษีต่างๆเนี่ยมันจะตีวนตีรวนมาทุกประเทศโดยถึงแม้แต่ประเทศไทยหรือแม้แต่ทุกสำนักตอนนี้ก็บอกครับว่าอย่าเพิ่งได้ดีใจกับไตรมาสที่1ที่เราโต 3.1% นะฮะเพราะทั้งหมดมันจะออกอาการแต่ไตรมาส 2แล้วก็ไม่รู้เลยเจรจาหมู่หรือจ่า นะครับ ในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปีนี้เขาก็เลยบอกนะครับว่าเศรษฐกิจไทยในช่วง 6 เดือนสุดท้ายปีนี้อาจจะโตไม่ถึง 1% คำถามผมคือท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อ 6 เดือนให้หลังนี้หรือเศรษฐกิจครึ่งปีหลังนี้ไทยโตไม่ถึง 1% ถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อนะครับถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อนะฮะแล้วที่สุดเนี่ยเห็นไหมพอความไม่แน่นอนของมันก็เกิดขึ้นถึงเช้าวันนี้ตรงที่ว่าประธานคณะกรรมาธิการกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับเออร์ซูลาวองเดอร์เลยองเนี่ยนะฮะโทรศัพท์คุยกับทรัมป์เลย แล้วบอกเลยนะครับว่าเอางี้ละกันจะรีบเจรจากับอเมริกาเรื่องภาษีเนี่ยให้มันเร็วให้มันเด็ดขาดเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นนะแล้วก็เป็นคู่ค้าทางด้านการค้าในเขตเศรษฐกิจแบบนี้มานานแสนนานใกล้ชิดกันด้วยเนี่ยขอยืดเส้นตายได้ไหมไปเป็นสักวันที่ 9 กรกฎาคมทรัมป์ก็ตอบสนองแสดงว่าก็ใจกว้างอยู่นะฮะสำหรับลุงทรัมป์นะฮะไม่ใช่ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ย deal is deal ไม่ได้หรือ done is done ไม่ได้ทรัมป์ก็ใจกว้างฮะอันต่อไป 9 กรกฎาคม นี่คือสิ่งที่บอกแล้วครับว่ายิ่งเจรจายิ่งต่อความไม่แน่นอนยิ่งมีสูงอย่างมากๆนะครับดังนั้นก็เลยทำให้ทั่วโลกนั้นดูจะระทึกพอสมควรถ้าหากว่าเช้าวันนี้ไม่มีการพลิกเกมจากทรัมป์อีกครั้งหนึ่งโดยการยอมต่อเส้นตายให้กับสหภาพยุโรปไปถึง 9 กรกฎาคมแทนที่ 1 มิถุนายนนี้สินค้าจากยุโรปเนี่ยเข้าอเมริกาเจอ 25% สูงจัดเลยทีเดียวนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าตามกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ต้องดูแล้วครับว่าเศรษฐกิจในช่วงของ ครึ่งหลังของปีนี้จะโตเพียงไม่ถึง 1% หรือไม่นะครับ